five minutes good time ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที
สวัสดีครับ five minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้เอาบทความนะฮะที่เขียนโดยดรนิกิตาซิงห์นะครับ ซึ่งพูดถึงคุณหมออีกท่านหนึ่งที่มีอายุหนึ่งร้อยห้าปี นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า ผมรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยเราจะเริ่มเห็นนะครับบทความหรือว่า งานทางวิชาการที่เกี่ยวกับการ ชะลอวัย แต่ไม่ไม่ไม่ใช่ชะลอวัยแบบแบบแค่อายุเยอะขึ้น แต่เรากำลังพูดถึง health span ด้วยก็คืออายุสมมติหนึ่งร้อยยี่สิบปีอย่างเงี้ยเราไม่ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบปีแบบอยู่ที่โรงพยาบาลยี่สิบปีสุดท้ายไม่เอางั้นคือหนึ่งร้อยยี่สิบปีแบบ สุขภาพดีจนแทบจะจนวันสุดท้ายของชีวิตก็ว่าได้ ในคอนเซปต์นี้ผมเริ่มเราเริ่มเห็นเรื่องนี้มากขึ้น นะครับเพราะผมว่ามีความเป็นไปได้อยู่นะครับว่าความชราเนี่ยอาจจะเป็นโรคชนิดหนึ่งที่มนุษย์กำลังจะรักษาได้นะฮะดรฮิโนฮาระเนี่ยเป็นคุณหมอชาวญี่ปุ่นที่พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้นะครับดรฮิโนฮาระเป็นหนึ่งในแพทย์ที่ได้รับความเคารพนับถือมากที่ญี่ปุ่นนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการมีอายุยืนยาวนะครับท่านมีอายุหนึ่งร้อยห้าปีนะฮะแล้วท่านก็ได้เล่าเรื่องราวของท่านในผ่านหนังสือที่ชื่อว่า Living Long Living Good นะครับท่านได้อธิบายถึงนิสัยง่ายๆที่ช่วยท่านมีอายุเกินหนึ่งร้อยปีนะครับและแม้ว่าจะอายุเกินร้อยปีแล้วเนี่ยจุดนี้สำคัญก็คือไม่ใช่ว่าอายุเยอะอย่างเดียวแต่ว่าเยอะแบบยังสุขภาพดีด้วยนะฮะมีไม่ใช่แค่ life span แต่มี health span ด้วย นะครับ คุณหมอบอกว่าตอนอายุร้อยปีเนี่ยรู้สึกเหมือนตัวเองอายุเจ็ดสิบเอง แล้วเมื่อตอนอายุหนึ่งร้อยหนึ่งปีเนี่ยท่านก็ยังบินไปบรรยายที่นิวยอร์กด้วยนะครับท่านบอกว่ามีนิสัยเจ็ดอย่างนะฮะ ที่ยึดถือแล้วรู้สึกว่าเออมัน มันทำให้ท่านอายุยืนยาวและกระฉับกระเฉงด้วยนะครับดรฮิโนฮาระบอกว่าข้อที่หนึ่งสำคัญมากคือต้องเคลื่อนไหวอยู่เสมอนะครับหลักการพื้นฐานข้อหนึ่งของดรฮิโนฮาระคือการไม่หยุดเคลื่อนไหวนะครับท่านพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ลิฟต์และเลือกที่จะใช้บันได แม้ในวัยชราเนี่ยท่านก็ยังคงเดินไปทุกที่นะครับ ยังคงมีส่วนร่วมในกิจกรรมประจำวันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานบ้านล้างจานอะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะครับท่านมักพูดว่าร่างกายของคุณจะคุ้นเคยกับวิธีที่คุณปฏิบัติต่อมันถ้าคุณยังทำให้มันกระฉับกระเฉงมันก็จะยังกระฉับกระเฉงอยู่นั่นเองแทนที่จะแบ่งเวลาเฉพาะสำหรับการออกกำลังกาย ท่านแนะนำว่าให้เพิ่มการเคลื่อนไหวเข้าไปในกิจกรรมประจำวันอยู่สม่ำเสมอเลยนะฮะเช่นการทำสวนนะครับ ดูทีวีก็เดินยืดเส้นยืดสายไป stretch ไปดูทีวีไป หรือว่าเดินไปทำงานนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้น ข้อที่สองครับ อย่าเกษียณนะฮะคุณหมอว่าคุณรู้ไหมว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีอัตรา ผู้สูงอายุที่ยังคงทำงานสูงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับหลายคนคิดว่าก็คงเป็นเพราะเรื่องเงินหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ซะทีเดียวมันเกี่ยวกับความอยากกระตือรือร้นการมีส่วนร่วมและการอยากรู้สึกว่าตัวเองมีประโยชน์ เนี่ยคุณหมอบอกว่าถ้าให้แนะนำได้อยากให้ทุกคนเนี่ยทำงานไปเรื่อยๆไม่ต้องคิดถึงเรื่องการเกษียณเพราะว่าการมีส่วนร่วมแล้วก็การเป็นส่วนหนึ่งนะฮะ ของของสังคมเนี่ยถือเป็นถือเป็นสิ่งที่สำคัญและทำให้เราอายุยืนด้วยคุณหมอไม่ได้เกษียณในความหมายปกตินะครับท่านก็ทำงานไปจนเป็นอายุร้อยปีนั่นแหละนะครับคุณหมอบอกว่าเมื่อเราหยุดทำงานเนี่ยสมองเราจะถูกหยุดกระตุ้นไปด้วยแต่แน่นอนงานที่ว่าจะไม่ได้เป็นงานแบบหนักเหมือนเดิมหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นงานอดิเรก งานอาสาสมัครอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับอันที่สามก็คือมีจุดมุ่งหมายนะ คุณหมอบอกว่าชีวิตของเราต้องมีจุดมุ่งหมายนะอะไรก็ได้นะฮะ จุดมุ่งหมายที่จะตื่นมาเพื่อเลี้ยงแมวก็ได้จุดมุ่งหมายที่จะตื่นมาที่ จะดูแลร้านที่ค้าขายก็ได้จะทำราเมงที่อร่อยที่สุดก็ได้อะไรก็ได้เขาบอกว่าจริงๆมันเป็นอะไรก็ได้แต่มันต้องมีนะฮะมนุษย์เราต้องมีจุดมุ่งหมายนะครับอันที่สี่ครับจัดการความเครียดแล้วก็มองโลกในแง่ดีนะครับดอกเตอร์ฮิโนฮาระเน้นถึงพลังของทัศนคติเชิงบวกท่านเชื่อว่าการหัวเราะมีความสุขแล้วก็แวดล้อมตัวเองเนี่ยนะฮะด้วยคนที่มีทัศนคติแบบนี้เนี่ยช่วยให้แข็งแรงนะครับท่านบอกว่าท่านยังคงใช้เวลากับเพื่อนสังสรรค์ฟังเพลงนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการแบกรับความแค้นความเจ็บใจความเจ็บปวดอะไรพวกนี้นะฮะก็คือพูดง่ายๆคือว่าอย่าสร้างศัตรูโดยไม่จำเป็นอย่าไปโกรธใครโดยไม่จำเป็นนะฮะอันที่ห้าคือว่าอันนี้น่าสนใจนะเพราะว่ามาจากปากของคุณหมอเองนะคุณหมอว่าอย่าไปพึ่งพาการรักษาทางการแพทย์มากจนเกินไป แม้ว่าคุณหมอจะเป็นหมอเอ่อเรียกว่าหมอแผนปัจจุบันนะดอกเตอร์ฮิโนราเนี่ย แต่คุณหมอก็เชื่อว่าคนจำนวนมากเนี่ยพึ่งพาพวกยาพวกอะไรพวกนี้มากเกินไปท่านเชื่อในการดูแลสุขภาพด้วยวิถีธรรมชาติผ่านอาหารที่ดี นะครับผ่านทัศนคติเชิงบวกอะไรประเภทนี้ป้องกันมากกว่าท่านบอกว่าทุกวันเนี่ยหนึ่งใน mission ละกันสำคัญที่เราทุกคนมีทุกวันก็คือว่าเราต้องใช้ชีวิตวันนี้เพื่อป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้นในอนาคตให้คิดแบบนี้ทุกวันเลยนะฮะเรายกตัวอย่างเช่นเราจะเลือกเดินขึ้นบันไดแทนอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้ว่าอ๋อเฮ้ยเราต้องเดินขึ้นบันไดสิบชั้นเนาะหนึ่ง minimum ของของหนึ่งวันนะฮะโควต้าของคนเนี่ยต้องเดินขึ้นบันไดสิบชั้นน่ะ เพราะนั้นก็เนี่ยถ้าเราคิดแบบนี้ว่ามันจะช่วยให้เราสุขภาพดีเราก็จะทำมันมากขึ้นนะครับข้อที่หกก็คือให้แก่ผู้อื่นและช่วยเหลือสังคมนะฮะ คุณหมอบอกว่าการอุทิศชีวิตของท่านเนี่ยเพื่อช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยท่านเชื่อว่ามันทำให้มีความพึงพอใจและมีความเชื่อมโยงกับสังคมนั้นๆนะครับท่านชอบงานพวกอาสานะฮะยิ่งยิ่งแก่ยิ่งชอบนะฮะแล้วก็งานพวกชุมชนต่างๆนะฮะคุณหมอบอกว่าคุณหมอยังไปปาร์ตี้อยู่นะฮะใครเลี้ยงบาร์บีคิวใครไปปาร์ตี้กันเนี่ยหมอจะชอบไปนะฮะแล้วชอบไปเจอผู้คนนะครับข้อที่เจ็ดก็คือ ยังคงเรียนรู้และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะครับแม้อายุเกินหนึ่งร้อยปีเนี่ยดอกเตอร์ฮิโนระยังคงเขียนหนังสือนะครับบรรยายแล้วก็ เอ่ออ่านหนังสือใหม่ๆมีงานอดิเรกใหม่ๆแล้วก็ยังคงเดินทางนะครับเพื่อจะไปสำรวจสถานที่ใหม่ๆอยู่สม่ำเสมอท่านเชื่อว่าความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยทำให้สมองยังเยาว์วัยและป้องกันการเสื่อมถอยทางจิตใจด้วยทีนี้กิจวัตรประจำวันเป็นยังไงบ้างนะฮะหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอออาหารการกินเป็นยังไง นะครับกิจวัตรประจำวันของดอกเตอร์คิโนฮาระนะครับอาหารเช้านะครับกาแฟนะครับนมหนึ่งแก้วและน้ำส้มคั้นพร้อมน้ำมันมะกอกหนึ่งช้อนโต๊ะท่านบอกในเอ่อ Japan Times บอกว่าน้ำมันมะกอกดีมากสำหรับหลอดเลือดแดงและทำให้ผิวแข็งแรงด้วยนะครับ อาหารกลางวันส่วนใหญ่เป็นนมและบิสกิตนะครับหรือว่าก็ไม่กินเลยก็ได้บางทีท่านก็ข้ามไปเลยอาหารเย็นก็มีผักมีปลานิดหน่อยมีข้าวสัปดาห์ละสองครั้งนะฮะท่านกินข้าวค่อนข้างน้อยท่านกินไขมันค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับถ้าอยากจะกินของหวานก็ดาร์กช็อกโกแลตนะครับน้ำเอ่อช็อกโกแลต แบบเข้มข้นนะครับท่านเชื่อว่าการควบคุมน้ำหนักเป็นสิ่งสำคัญต่อการมีอายุที่ยืนยาวทุกคนที่มีชีวิตยืนยาวไม่ว่าจะเป็นสัญชาติเชื้อชาติใดเนี่ยนะครับมีอย่างหนึ่งเหมือนกันก็คือไม่มีใครน้ำหนักเกินนะครับดังนั้นท่านจึงใช้วิถีปฏิบัติของญี่ปุ่นนะฮะที่เรียกว่าฮารา ฮาชิบุนะอันนี้ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินก็คือกินแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับพูดถึงฮาราฮาชิบุเนี่ยนะครับก็เป็นงานมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่ไปศึกษาผู้ที่อายุเกินร้อยปีในโอกินาวาแนะนำว่าการจำกัดแคลอรี่ในระดับปานกลางโดยไม่ขาดสารอาหารเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคอ้วนโรคหัวใจและโรคเบาหวานทั้งหมดนี้นะครับช่วยลดการแก่นะฮะนั่นก็คือการ กินแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับการกินแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยร่างกายเกิดความเครียดน้อยลงนะครับลดความเสี่ยงของการเพิ่มน้ำหนักนะฮะภาวะดื้ออินซูลินนะครับเป็นการกระตุ้นกระบวนการออโตฟาจีนะครับซึ่งเป็นกระบวนการกำจัดเซลล์ที่เสียหายและป้องกันโรคที่เกี่ยวกับอายุด้วยสนับสนุนสุขภาพลำไส้ ป้องกันพวกอาการท้องอืดและปรับปรุงการย่อยด้วยนะครับอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงนะครับอาหารที่แปรรูปเยอะเกินไปและน้ำตาลมากเกินไปซึ่งทำให้เกิดภาวะอักเสบความเครียดและออกซิเดชันนะครับดื้ออินซูลินนำไปสู่เบาหวานได้แล้วก็ทำให้เกิดการแก่เร็ว ขึ้นด้วยนะครับข้อคิดสุดท้ายของดอกเตอร์ฮิโนราบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกเหนือจากอาหารและการออกกำลังกายเนี่ยการมีความสัมพันธ์ กับสังคมที่ตัวเองอยู่เนี่ยก็มีส่วนที่ทำให้อายุยืนยาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดการใช้เวลากับคนที่คุณรักการรักษามิตรภาพการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชนเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับสุขภาพ ทั้งเรื่องสุขภาพทางกายและสุขภาพทางอารมณ์ด้วยนะครับท่านนึงคงแนะนำว่าอย่าโดดเดี่ยวตัวเองนะฮะขอให้ใช้ชีวิตโดยมีเอ่อมีสังคม อยู่รอบๆอยู่เสมอนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที